โอเคค่ะต่อต่อค่ะในวันเดียวกันต่ออีกหนึ่งคลิปนะคะเพื่อน นี่ก็ กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็ ย้ายมานิดเดียวค่ะประมาณสัก
อีกฟากหนึ่งของเขา
สองกิโลเมตรหรือเปล่าป่าเดียวกันน่ะ
อีกฟากหนึ่งของเขา
อีกฟากหนึ่งของภูเขานะคะ นี่ค่ะเก็บได้บ้างแล้วเนาะ อ่ะช่วยแม่เก็บสิแคนนี่ เออเต็มเลยลูก
ฝั่งนี้ก็
เดี๋ยวให้แม่เก็บให้ก็ได้แคนตัดขาไป
โอเคฝั่งนี้ก็ได้
เก็บให้แคนตัดขา อยู่ปนหญ้านี่ ก็มีรอยคนมาเก็บ มีรอยคนเก็บเยอะเลย แสดงว่าเขาลูกนี้นี่เห็ดขึ้นดีมาก ค่ะ อ่ะให้ลูกตัดขานะ ไม่เถ่าเก็บ ฝนไม่ตกแล้วมั้ง คงไม่ตกแล้วนะ บอกว่าฝนจะตกตอนบ่ายบ่ายสามหรือเปล่า นี่ก็ อันนี้สี่โมง ใช่ไหมส้ม น่าจะสี่โมงแล้วนะไม่มีฝนแล้วค่ะ ชุ่มชื้นดีมากเลยภูเขาลูกนี้เนี่ย เห็ดมันจะแห้งก็ต่อเมื่อ ตรงที่ว่า เอ่ออะไรอะ ตรงที่ไม่ค่อยมีมอสน่ะมันแห้ง แต่ตรงที่มีมอสนี่ เห็ดก็ดอกสมบูรณ์ดีมาก
ชื้นด้วยขายาวด้วย
อืมขายาวเฟ้ยเลยค่ะดู
เออแม่
ใช่มันอยู่ใน
เดี๋ยวกองไม้เอา
ในเหลือบในเหลือบนะ
ไม่สกปรกด้วยนะดอก
ในซอกในหลืบ นะคะดูใต้ไม้นี่ก็มี
น่ะแม่ดอกแก่
อืมไม่เห็นดอก
เนี่ย
อยู่ใต้ไม้เนี่ย ตาผู้เฒ่าซ้ำนั่นแหละ ดูตรงนั้นดูลูกสาวเก็บก็เยอะเลย อุ้ยน่ากลัวนะเนี่ยดูดู มันจะไปใกล้มันกิ่งคลุงคลุงลงไปไปเลย
เจ้าก็ไปตามเอาข่อยนะ ไปสอนมาก
มันซูมได้แค่นี้น่ะ มันอยู่ไกลมากเนาะ นกกระเรียน นกกระเรียนค่ะ นกกระเรียนฝรั่งตัวย่อใหญ่นะ เห็นไหมคะนี่เห็นตรงนี้ไหม ซูมได้แค่นี้ อยู่กลางทุ่งนานู่น ตัวใหญ่เท่า ใหญ่กว่าหงส์อีกอ่ะ
ครั้งที่แล้วมาก็เห็น
อืม ซูมไม่ได้แล้วซูมได้แค่นี้
อันเดอร์
เขามากินหญ้าไอ้ไม่ใช่ กินข้าว กินข้าวที่เกี่ยวแล้วนะมันตกหล่นนะ แต่ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่เกี่ยวข้าวเขาไม่มานะ แล้วก็อยู่ข้างๆเป็นนกอะไร เหมือนเป็นห่านหรือเปล่า โอเคซูมได้แค่นี้เลยเนี่ย
โกโก้
เก็บเห็ดชมธรรมชาติไปด้วยค่ะ เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นทุ่งข้าวสาลี ขับช้าๆก็ได้ไม่ยังถ่ายวิดีโอ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เออเป็นไร่หัวน้ำตาลนะคะ ถนนลูกรัง เดี๋ยวก็เห็นป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ หกโมงเย็นแล้วกำลังกลับบ้านแล้วค่ะตะวันก็ ยังมีอยู่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยว ถ้าอยู่เกินหกโมงก็โดนลิ้นกัดอีก <laughs> เข็ด
ตาโป
เข็ดมาก เข็ดมากตาบวม
โอ้ยฝั่งนี้สวยจัง
ข้าวสาลี เหลืองอลามเต็มไปหมดเลยค่ะ ทานโทษนะคะป้าเนยก็ ย้ายไปย้ายมา
อันนั้นคืออะไร
จะให้ดูโรงสีข้าวเขา
ต้องซื้อ
โรงสีข้าวเขา บ้านทุ่งบ้านทุ่ง เงียบสงบน่าดูเลยนะ
เหงาเลยแหละ
เงียบเหงาวังเวงเลยทีเดียวใช่ไหม
มันจะเหงาจนวังเวง
เอาโอ้ยหกโมงค่ะหกโมงออกบ้านตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงกว่าๆก็ประมาณห้าชั่วโมงอยู่ในป่านะคะ ได้เห็ดมานี่ค่ะดู สองสี่
ไม่มีก็ถูกเอาแล้ว
อันนี้ก็ประมาณเกือบสิบโลอยู่นะคะเนี่ย
ไม่มีก็ออกแล้วไง
หกกล่องเนี่ย เห็ดตัวนี้ เห็ดตัวนี้ในหนังสือบอกว่ากินได้แต่ว่า ไม่ได้มีรสชาติแต่ว่าป้าเนยเอามาแกงแซ่บหลายเด้อนี่เด้อชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ
เหมือนเห็ดโคนแหละ
ใช่คล้ายเห็ดโคนเป๊ะเลยนะรสชาติ อะไร รสสัมผัสเนื้อสัมผัสน่ะ แล้วก็ได้
มีแต่งานกับงาน
ทั้งบลูเบอร์รี่และ อะไรลินลินง่อนลินง่อน
มีคน
ลินคอนเบอรี่ เนยจะไปทำน้ำผลไม้ค่ะ ข้างล่างเป็นบลูเบอรี่ค่ะ แต่ว่า ต้มรวมกันเลยก็ได้ไม่เป็นไรแล้วก็ตัวนี้ นี่ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านแล้วไปต้มน้ำผลไม้ต่อ เพราะว่าวันเสาร์วันเสาร์จะต้องมีวันเกิด วันเกิดหลานชายคนโปรดส่วนหลานชายสุดที่รัก ครบสามขวบค่ะ น้องตั้งใจ ยายต้องไป standby เตรียมกับคงกับข้าวก่อนนะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมาทำความสะอาดเห็ดกัน ทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็มาแพ็คถุงกันนะ แพ็คแล้วก็ซีล ซีลใส่ช่องฟิต เนี่ยนะคะ ซีลใส่ช่องฟิตกินกันไปยาวๆไปครึ่งปี <laughs> จะกินแต่เห็ดนี่น่าจะเป็นเห็ด เสียงดังเลย
อืม
โอเค เสร็จแล้ว อันนี้รออะไร
รอไฟดับ
เพราะว่าไฟดับแล้วมัน
ก็เสร็จแล้วไง
มันปิดเหรอ
อืมสนิทแล้ว
ไอ้ที่ใส่ฟิตมันอมน้ำมากเลย
โอเค ดูสิ นี่คือปิดสองชั้น ก็จะแน่นหนา เราจะเก็บไว้ในตู้เย็นแบบ
ตี
แขนนางรักเลยได้ไหม
นี้ได้กี่วัน
อย่าไปหาปลาใส่ใครนะ
แข็ง ได้กี่วัน เก็บแบบนี้ก็ยืดอายุ
ส้ม แขนเป็นนางรักเลยได้ไหม
เดือด
ยืดอายุได้หลายวันนะคะ
ไม่เชิญ
ยัง
อันนี้คือสดๆนะคะ ไม่ได้ต้มไม่ได้อะไรนะ แล้วก็จะมีรสชาติที่ดีกว่า ดีกว่าเราเอาไปต้ม มันกี่โลนี่ลูก
ไม่ได้สั่ง
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ไปแล้วค่ะ